สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับผ้าคลุมครบรอบ สิบห้า ปีของ Minecraft นะครับ ก็คืออันนี้ผมโชว์อยู่นี่นี่เลยนะ ที่มันเป็นสีเขียวรูปหน้า Creeper อันนี้นะครับ อันนี้ผมจะมาสอนรับกัน ขั้นแรกนะครับ เข้าเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ search ไปว่า นี่ครับ Minecraft ห้า Anniversary กดไป นี่นะครับ ลิงก์แรกเลย Celebrate ไม่เอา Celebrate Minecraft สิบห้า นะครับ อันนี้ลิงก์แรกเอาเข้าไป เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา ปุ๊บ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  นี่เจอนี้ นี่นะครับ อันนี้เลย แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ นี่ Sign in to claim ครับ เข้าไป แล้วก็ sign in ด้วย Microsoft นะครับ อ่ะ แล้วก็ใส่อีเมล โอเค อันนี้นะครับ ตอนแรกทุกคนจะไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะครับ น่าจะขึ้นว่า อ่า click to claim อะไรสักอย่างที่มันเป็น ที่มันอันนี้มันเป็นกรอบสีเขียวๆ อันนี้ครับ เพราะแต่ว่าพอกดรับไปมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็กด กดต่อไปเลย แล้วได้เคสไปเลย อ่ะ พอขึ้นหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ ไปอยู่ที่หมวด เอ่อ หัวข้อนี้นะครับ ไปที่ข้อแรก นี่ กดลิงก์นี้เลยครับ นี่ อันนี้ กดเข้าไป แล้วมันจะพาเรามาที่หน้าโปรไฟล์ของ Minecraft ของเรานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา นี่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบตอนแรกที่ผมให้ดูเลยนะครับ นี่ เลือกได้ว่าใส่ไม่ใส่ อ่ะ ลองไปดูในเกมกัน อ่ะ นี่นะครับ นี่ มันจะขึ้นอย่างนี้เลย เป็นรูปหน้า creeper creeper สีเขียว อ่ะเดี๋ยวลองไปดูในเซิร์ฟ multiplayer บ้าง อ่ะ Hypixel เลย นี่นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ นี่ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ